สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับ <coughs> หลังจากห่างหาย ไปหลายครับไปโดนมือ บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ ก็หวังว่าพี่น้องคงสิบ่ว่ากัน ก็คิดฮอดคิดถึงครับ คิดฮอดคิดถึงทุกคู่ทุกคน ก็เลยสิมาลงคลิปให้เบิ่งกัน คลิปนี้เป็นคลิปแรก ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ครับ คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปสูตรสูตรแม่นๆครับ สูตร แม่นๆงวดที่แล้วก็เข้าครับ เข้าอยู่ ตามที่ผมเฮ็ดไว้มันก็เข้า แต่ว่าบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องมึงครับ แต่คลิปนี้ก็สิบอกพี่น้องพร้อมครับว่า ผมเปลี่ยนชื่อช่องพร้อมครับ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่ คือช่อง เป็นจารย์ป่องสูตรคำนวณครับ ก็เพื่อมันสิปังสิหยังให้ครับ เพื่อเปลี่ยนแล้ว ถูกโศกสุสุก สตากันกับซื้อก็อาจสิ คลิปก็สิปังๆ ก็อาจสิเป็นไปได้ครับ <coughs> สูตรก็อาจสิเดินดีครับ ก็ลองเบิ่งครับ ครับก่อนเข้าไปเบิ่งสูตรครับ ก็ฝากฝากคำเตือน เนี่ยครับ จารย์ป่องสูตรคำนวณ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่ครับ ก็ คำเตือน แนวทางที่ให้ครับ เป็นเพียงการคำนวณหาตัวเลข ที่จะเป็นไปได้ในงวดต่อไป เท่านั้นนะครับ ให้ทุกท่านใช้ดุลพินิจในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการกดติดตามครับ กดติดตามได้ในช่องจารย์ป่องสูตรโบราณครับเอ้ยสูตรคำนวณครับ <laughs> ติดติดติดสื่อเก่าแล้วครับ สูตรคำนวณ กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนครับ สูตรแม่นๆ ผมก็สิเอาแต่ตัวเด่นมันมาครับงวดนี้ มันได้มาแต่ไสครับ มีที่มาครับ แต่ว่าผมสิเอาแค่แค่ตัวเด่นมาให้ มาจับคู่กันครับ ตัวเด่นมันสิได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด เนี่ยครับ วิธีจับครับ วิธีจับ วิธีจับคู่ครับ มันมีมันมีตัวเลขมาส้นเลยครับ แต่ว่าผมสิบ่ได้เอามาให้เมือง มันสิส้นตัวนี้ครับ ตัวเลขเด่น เนี่ยครับ ชนกันตัวนี้หนึ่งสองห้า ชนกันที่หนึ่งสองห้า ต่อไปครับจับคู่ครับ คือเอาหนึ่งสองห้าจับคู่กับศูนย์หกเจ็ดครับ ที่ได้ตามนี้ครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองศูนย์ สองหก สองเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเจ็ด นี่ครับมันจะได้เก้าสุด ในแต่ละงวดครับ จะได้เก้าชุดในแต่ละงวด งวดที่แล้วก็ได้จังสี่แหละครับ ได้เด่นศูนย์หนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดนี่แหละครับ ส้นกับส้นตัวเก้านี่ครับหนึ่งสองห้า จับคู่กับมาที่ห้าเจ็ดครับเจ็ดห้าห้าเจ็ด นี่ครับ เข้าตัวนี้งวดที่แล้ว วันนี้มันสิได้ตัวใดมาเมืองกันครับ มาดู ว่ามันจะได้ตัวไหนครับ เอาเด่นชุดแรก เด่นชุดแรก คือสิบ บวกหน่วยร้อยบวกหน่วยครับขออภัยครับ ร้อยบวกหน่วย บนครับ นั่นก็คือเจ็ดบวกเจ็ด แล้วก็บวกเก้าคงที่ครับ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ครับ เอาสี่สี่บวกเก้าได้สิบสามครับได้สาม สี่ ห้าเพิ่มทีละแต้มให้ได้สามหลักครับ นี่คือเด่นตัวแรก เด่นตัวที่สอง ก็คือตัวนี้ครับ แสนบวกพัน แสนบวกพัน คือสาม สามบวกหก เด็กเก้าครับ เก้าศูนย์หนึ่งสอง ตัวนี้ให้ได้สี่หลักครับ เดี๋ยวเด่นอีกชุดหนึ่งครับ เด่นชุดนี้ก็เดินดีครับ เด่นตัวนี้เป็นเด่นบน นี่ครับสูตรนี้เป็นสูตรเด่นบนแต่ว่าบางเทื่อกับเขาล่างครับบางงวดกับเขาล่างมาล่างน้ำครับ งวดที่แล้วกับเขาล่างพร้อมครับ งวดที่แล้วมันได้ งวดที่แล้วได้สามสี่ ห้าหก ก็มาหา <coughs> หากับเขาล่าง เขาล่างพร้อมเขาบนพร้อมครับ ห้า งวดนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่งสองมันสิมาตัวใดครับ แต่ก็มีเด่นอีกสูตรหนึ่งครับเด่นนี่เป็นเด่นนี่เป็นเด่นล่างครับ คือใส่หลักหน่วยครั้งที่สองครับ คือศูนย์ ศูนย์บวกแปดครับ ศูนย์บวกแปด ได้แปดครับ แปดเก้าศูนย์ ตัวนี้ให้ได้สามหลัก เดินสามหลัก แปดเก้าศูนย์ แบบนี้ว่ามึงวิธีตัดครับ วิธีตัด สูตรนี้เป็นเด่นคงที่ครับ คือสี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า เป็นเด่นคงที่ งวดใดงวดใดก็เอาตัวนี้มาตัดครับ คือสี่ห้า เจ็ดแปดเก้า งวดที่แล้วก็มาน้ำกันครับ เจ็ดห้าห้าเจ็ด แปดห้าห้าแปด มาบนมาล่าง <coughs> เป็นเด่นคงที่ สี่ สี่บ่มีครับ มีห้าครับ ห้า เจ็ด แปดไม่มีเก้าไม่มีครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เด่นตัวนี้ครับอันนี้ เด่นตัวนี้มาตัด คือสามสี่ห้า สามสี่ห้า ก็มีห้า ห้าศูนย์ห้าหกห้าเจ็ด ห้าศูนย์ห้าหกห้าเจ็ด นี่ครับเหลือสามตัวเหลือสามชุดครับ กันพี่น้องมักพี่น้องก็จัดไปเล่นในสามชุดครับ บนล่าง หาเจ็ดออกไปแล้วก็ สิมาอีกบ่ครับ ก็ก็อีหยังก็เป็นไปได้หมดนะครับมาแล้วก็มาอีกได้ ศูนย์ ห้าศูนย์ห้าหกห้าเจ็ด อันนี้มาเมืองตัวนี้ครับอันนี้ เมืองสองสุดนี่ เก้าศูนย์หนึ่งสอง แปดเก้าศูนย์ มันส้นที่เก้ากับศูนย์ครับ เก้ากับศูนย์ ถ้าเอาเก้ากับศูนย์มาตัด มันก็จะเด่นอยู่ชุดเดียวครับ ห้าศูนย์ มักบ่ครับ ถ้ามักก็จัดครับ บ่มักก็ผ่านเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ สูตรของผมไม่ได้สูตรปักหลักครับ มาได้ ถึงหน่วยถึงสิบถึงบนถึงล่างมาได้หมดครับ แต่ตามหลักมันแล้ว ตัวนี้ สามตัวบนนี้จะเป็นตัวเด่นหลักครับ ตัวเด่นหลัก คือศูนย์หนึ่งสอง แต่งวดที่แล้วไม่มาครับ ไม่มา ถ้ามางวดนี้มาก็คือ เด่นสุดคือศูนย์ครับ ตัวรองคือหนึ่งกับสองครับ นะผมสิเน้นให้บัดนี้ เน้นตัวนี้ละ ที่เหลือก็เป็นตัวรองไปครับ เน้น บนล่าง กับ ตัวด้วย นี่ครับ ห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่เน้นหลายกว่าหมู่ครับอันนี้ก็ตัวรองไป ทิมบ่ได้ครับ อย่าทิมบ่ได้อีกก็คือ ในเก้าตัวนี่ครับ ถ้าพี่น้องมักมีตัวเด่นพี่น้องมีตัวเด่น เอามาตัดเอาครับ อันนี้ตัวกัน หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด ตัวกัน สามสิบ สิบสอง หกหก หวยออกวันที่สามสิบครับ มันสิเป็นไปตาม ตามสูตรบ่ครับถ้าเป็นไปตามสูตรก็ นี่แหละครับ ห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่ครับ เมืองตัวอย่างงวดที่แล้วครับ ตัวอย่างงวดที่แล้วเป็นตัวอย่างให้จักหน่อยครับ เด่นก็ได้ตัวนี้แหละครับศูนย์หนึ่งสอง ห้าหกเจ็ด มันมีที่มาเลยครับเลขหกตัวนี้มีที่มาแน่นอน บ่ได้เมฆขึ้นมาครับ คันสิเปิดเมดหลายก็ พี่น้องเฮ็ดเป็นแล้วพี่น้องก็บ่มาเมืองผมครับ เราตามตรงนี่แหละครับ อันนี้เด่น เด่น เลขมัน รางวัลที่หนึ่งออกที่สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์เก้าเจ็ด ข้างล่างออกเก้าหนึ่งครับ <coughs> เด่นบน นี่ครับคือร้อยบวกหน่วย ก็บวกเก้าคงที่ครับ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดเจ็ดบวกเก้าได้สิบหกครับเอาหกหกเจ็ดแปดครับ นี่เด่นชุดแรกครับ เด่นชุดที่สอง นี่ครับแสนบวกพัน คือสองบวกหนึ่ง ก็ได้สามครับสามสี่ห้าหก ชุดที่สองนี่เดินสี่แต้ม สามตัวครั้งที่สองงวดที่แล้วได้ตัวไหนครับ เดี๋ยวนะครับผมค้นหามันก่อน อืม ศูนย์ อืม ศูนย์ห้าห้า สามตัวครั้งที่สอง บวกแปดคงที่ ได้สิบสามครับสามสี่ห้าครับ นี่มันมีเด่นมาชนครับ เด่นอีกชุดหนึ่งมาชนมันจะได้ตัวนี้ครับได้ตัว ผมก็สิบ่ได้ลงให้เมืองหรอกครับ มีที่มาคือกันครับ ผมบ่ได้เมฆขึ้นมาครับ แบบจับคู่ครับ จับคู่ก็จะได้ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองศูนย์สองหก สองเจ็ด ห้าศูนย์ห้าหกห้าเจ็ด อย่าเด่นคงที่ครับ ห้าสี่ห้าเจ็ด แปดเก้า สี่ไม่มีครับ มีห้าครับ เจ็ดครับ แปดไม่มีครับเก้าไม่มีครับ ตอนต่อไปครับขั้นตอนต่อไป นี่ครับ หกเจ็ดแปด ตัวนี้เป็นเด่นบนครับ เด่นบนหกเจ็ดแปด เอามาส้นครับมาตัดเอามาตัดหก ก็มีห้าหกครับ เจ็ด หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด ห้าเจ็ด แบบนี้เด่นชุดนี้ครับ เด่นชุดนี้ มันชนกันที่ สามสี่ห้าครับ นี่ครับชนกันที่สามสี่ห้า แต่มันมีเด่นอีกชุดหนึ่ง คือตัวนี้แหละครับ หลักหน่วยครั้งที่สองนี่ครับ หลักหน่วยครั้งที่สองคือ ห้า ลบหนึ่งครับ ห้าห้าลบหนึ่งก็จะเหลือสี่ สี่เดินแต้มเป็นห้า นี่ครับมันจะเด่นอยู่สี่กับห้า มันก็มาส้นสี่กับห้าชุดนี้ครับ สี่กับห้า เอามา เอามาตัดครับนี่ เอาตัวนี้มาตัดเลยก็ได้ครับตัวมันส้นนี่สามสี่ห้านี่ มันก็บ่มีสามครับ สี่ก็บ่มีครับมีห้า แค่นี้แหละครับ งวดที่แล้วได้ห้าได้สองสูตรครับ ห้าหกกับห้าเจ็ด ก็มาที่ห้าเจ็ด มาบน นี่ครับงวดที่แล้ว งวดนี้ ได้ห้าศูนย์กับห้าหกห้าเจ็ด แต่มันเด่นที่ศูนย์ มันชนเก้ากับศูนย์ นี่ครับ ถ้าเอาถ้าเอาสูตรเมื่อกี้นี่ที่ผมเห็นให้มึงเนี่ย คือศูนย์เนี่ย ศูนย์ลบหนึ่ง ศูนย์ลบหนึ่งก็คือสิบลบหนึ่งแหละครับ ก็เหลือเก้าครับ เก้าก็เดินแต้มเป็นสิบ ศูนย์ มันก็มาส้นเก้ากับศูนย์คือเก้าครับ ส้นเก้ากับศูนย์ ก็เน้นไปที่ศูนย์ครับ มันมาส้นศูนย์ตัวนี้ เก้าบ่มีในนี่ครับ ก็เน้นไปที่ห้าศูนย์ครับ แต่เป็นไปตามสูตร ก็น่าสิได้เฮกันนะครับ สิ้นปี ต้อนรับปีใหม่ ให้พี่น้องมีเงินทองใส่กันครับ ก็ไปเที่ยวกัน ถ้าเป็นไปตามสูตรครับ แต่บ่เป็นไปตามสูตรก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าครับ ให้พี่น้องไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้แต่เนิ่นๆครับ มาบนมาล่างได้ ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับ ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภสุขุสุขคนครับ เอาเงินไปเที่ยวปีใหม่กันครับ สวัสดีครับ